เจ้านะเจ้าวลัยพรกันทะสงนะเจ้าอยู่อยู่หมู่สิบเอ็ดบ้านสบลองนะเจ้าเนาะทำสวนเกษตรนักจะสวนผักสวนหอมเนาะผักป้อมผักชีเขาเนี่ยนะเจ้าจะใส่ปุ๋ยพืชบุญพืชในตอนที่เราพรวนดินนะเจ้าลงพรวนดิน
อืม ครับ
จะเราจะพรวนดินก็จะมุ่นเดี๋ยวทำสวนก่อนเอาลงไปก่อน
ครับ
ลงแล้วก็มุ่นมันจะได้ผลคือแผ่นดินดินมันจะนุ่ม
ดินมันจะนุ่ม
มันจะนุ่มแล้วก็ผลผลเขาที่ออกมานะมันจะเขียวอ๋อผักผักผักป้อมก็จะเขียวเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ผักกระจ้อนก็จะเขียวดีนะเจ้าแม่ใจเขียวเจ้า
ครับ อ่าหลังจากที่แม่ใจ๊บุญพืชมาแล้วนี่เนาะ
เจ้า
แม่อะได้ผลผลิตดีขึ้นก่อ
ดีน้ำหนักดีจากที่เราว่าบ่เคยมีน้ำหนักนี่นะ
ครับ
น้ำหนักมันดีไอ้น้ำหนักมันดี
อย่าง อย่างผักชีเนาะ อย่างผักชีนี่เราคิดอย่างใดเป็นไร่ ไร่ภาษี
ไล่นะจะเป็นไล่เป็นงานมันจะเป็นจ้างงานเนาะ
ครับกับ งานเนาะ เอาเอาว่าหนึ่งงาน
เออ หนึ่งงาน
หนึ่งงานเราจะได้ตกสักเท่าใดหา
มันจะเป็นเกือบสองพันโล
สองพันโลเลยกะ
เจ้า
อืม บ่ธรรมดานะแม่นะ
ผักกระจ้อนนี่เนอะ
แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงแต๊ๆ
ผักกระจ้อนนี่เนี่ยน้ำหนักดีขนาดเลย
ครับผม แล้วก็แหมอย่างหนึ่ง แหมอย่างหนึ่งที่ผมก็อยากจะถามแม่แหมกำ แม่ใจ๊มานานหรือยังบุญพืช
กำลังเริ่มใจ
กำลังเริ่มใจ๊ ใจ๊มา
ก็เต้ตึ๊ก
กี่เดือนกี่ปีละ
มันกำลังเข้ามายกที่สองปีที่สาม
ยกที่สองก็คือถ้านับเป็นปีก็ปีที่สองที่สาม
เจ้ากำลังปีที่สองเจ้า
ปีที่สองที่สามอ๋อ
พี่น้องนะมันโอ้ที่ว่าร้านที่ไอ้ที่ทำนะมันมันบอกว่าเนี่ยป้ามาทำให้ผักเขียวมันเขียวเมินไอ้เนี่ย
แม่นครับ
มันมีน้ำหนักอะไรเนาะ
แม่นครับ
อืม ป้าลองไปใจแล้วจะรู้ว่ามันมีน้ำหนักก็ถูกของป้าเนี่ยมันมีน้ำหนัก
ถูกก่อ <laughs>
มันมีน้ำหนักดิ
ชอบใจ
ใจ
<laughs> แล้วบ่เป็นหยังก้า เอามาบอกรักอู้เคล็ดลับกันนี่
ไม่เป็นอย่างซ้ำดีจ้ะนอซ้ำช่วยกัน
บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าถ้าตังว่าเปิ้นได้จ่ายหยังเนาะลดต้นทุนเนาะ
ลดทุนเออลดการต้นทุนแม่แม่
ผมขอแม่ปาผมไปดูไส้เดือนได้ก่อ มีก่อ บัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้เป็นเวลากี่โมงอะ
โอ้ โหถ้าฝนตกปุ๊บ
บ่ายสามปลายฝนตกเนาะ
ไอ้ถ้าฝนลงนี่นะมันจะเตียวขนาด
ครับ
อย่างนักเลยก็พอดินมันมันมุนอ่ะ
อืม ก็คืออ๋อ ถ้าน้ำมันหนุนขึ้นเนาะมันจะขึ้น
เออนี่น่ะ เออแน่ดินมันมูนเนี่ยแม่น่ะไส้เดินหนึ่งมัน
ครับ
แม่ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเป็นไส้เดินหนึ่งมัน
ครับ ให้ผมอยากจะขอแม่จะแนะนำเกษตรกรท่านอื่นๆว่าอย่างใดพ่องครับ
ไอ้ปรับปรุงดินนะเจ้ามันเป็นสิ่งสำคัญเนาะเจ้าเนาะการการเฮาปรับปรุงดินนี่คือมันจะทำให้ดินเฮาร่วนซุยแล้วก็เรื่องปุ๋ยนี่เฮาจะได้ประหยัดปุ๋ยเคมีเฮาเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ผักไม้ผักเขาเนี่ยมันจะเขียวจะเขียวอยู่แบบดูเขียวดีอ่ะคือ
ครับ
ประหยัดเจ้าโอ้โหว่าประหยัดประหยัด
คือประหยัดแน่นอน แล้วก็ผลตอบรับก็ดีโตย
เจ้า ดีเจ้า
น้ำหนักผลผลิตก็ได้โตย ก็คือแทบจะบ่ต่าง อู้ถึงน้ำหนักของผลผลิตเนาะแล้วก็คุณภาพที่ได้เนาะ
เจ้า เจ้า
แทบจะบ่ต่างกับใช้เคมีล้วนๆ
แม่นแม่นเจ้าแบบอย่างไอ้อู้ว่าสมัยแต่ก่อนเฮาบ่รู้จักไอ้เปิ้ลปรับปรุงดินเนี่ยบ่เคยเนาะเฮาก็จะใช้
เนาะ ครับ ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง
เคมีกันตลอดเจ้าแม่น
ครับ
ใช้เคมีกันตลอดปุ๋ยยังหนักเลยเนอะแต่ก่อนนะใช้เป็นสิบเป็นซาวเกนกันแล้วนะจากประเดี๋ยวแต่ก่อนแล้วประเดี๋ยวนะเฮาละใจบ่ได้หนักละ
ครับ ครับ
อืม อันนี้คือว่าเราใจนี่ปุ๊บเราเอามาสักแก่นสองแก่นใจได้ละ
อืม ครับ
แม่เพราะมันมีรองอยู่ในนี่ไง
ครับ
แล้วเราเอามาเสริม
ครับ
อย่างจะอ่านแม่
อ่า หัวใจหลักของการทำการเกษตรอะเนาะ
เจ้า
หนึ่งเนาะ ก็คือการลดต้นทุน
ต้นทุนเจ้าแม่
เนาะ สอง ก็คือการทำผลผลิตให้ดี
เจ้ามันมีน้ำหนัก
เนาะ แม่นครับ
อืม
สาม
อืม
การวางแผนการจัดการ
เจ้า
เราจะรึปุ๋ยอย่างใด
จัดการ เจ้าแม่
จะรึช่วงไหน
เจ้า
เนาะ
เจ้า
ถ้าเราได้สามหลักการนี้ก็ โอ้ ถามว่าทั้งต้น ต้นทุนทั้งผลผลิตอะ เยียะได้ก็ตึงบ่ตุ๊ก
เจ้าแม่น
<chuckles>
แต่เฮาก็เกษตรเฮาก็บ่ใช่รอบ่ใช่บ่ใช่ท้อนะแต่ก็ทำกันนะเพราะเฮามีในคือความรู้เฮามีในตัวแล้วไง
ครับ ครับ ครับ
จากปีนี้อย่างอี้
ครับ
เฮาปีหน้าเฮาก็ทำของใหม่
ครับ
อืมเฮาก็จะจัดของเฮาเฮารู้แล้วแหละช่วงนี้เฮาทำอี้เฮาก็
ครับ ครับ
ทำนี่ของเขา เฮารู้จังหวะต้องทำเป็นจังหวะไงด้าน
ครับ